คันเอาฟังพี่ผัดบ่ได้แสง นะเห็นบ่ แสงมืดมืด ถ่ายสวนหย่อมหน้าบ้านเฮาให้เบิ่งก่อน ปลูกเอาไว้ให้มันเป็นฮ่มมันแดดร้อนพี่น้องเอ้ย ต้นทุเรียนสองปีเด้อพี่น้องเนี่ย ปลูกเพาะเม็ด เมื่อวานนี่เราก็ซื้อซื้อมากินเราก็เพาะเม็ดไว้อีกห้าหกเม็ด เบิ่งมันสิเกิดขึ้นจักเม็ด ต้นมะขาม ต้นมะขามต้นมะม่วงปลูกไว้ต้นมะขามก็เหี่ยไปต้นหนึ่งเด้อพี่น้อง จักไผมาลักเอา สวนหย่อมหน้าบ้าน พอได้บังแดด หกก็สร้างมันพี่น้องมันแดดร้อนกรุงเทพ สวัสดีเป็นทางการพี่น้องสวัสดีทุกหม่องทุกบ่อน สวัสดีเพื่อนๆที่รับชม เอฟ ซี ทั้งหลายที่เขามาติดตามช่องสันนกอกเนาะ มื้อนี้ ให้บรรยากาศเช้าๆของวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปไสดอก ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านแน่ไปหันไปนี่แน่ส่วนมากอะมันอากาศร้อนแรงหลายพี่น้อง ร้อน สุดๆเลย บรรยากาศ ไปไสก็ แดดร้อน ไปห้างไปหยังก็บ่เป็น บ่เป็นตาไปเท่าใดดอกเพราะว่า โควิดมันก็ยังบ่ หายเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็ระวัง จะกลับบ้านก็บ่ บ่เป็นตากลับกักตัวอีกสิบสี่มื้อเสียเวลาเมือซื่อซื่อ บรรยากาศเช้าๆเปิดร้านจิบกาแฟ ทักทายพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่เขามาติดตาม ยังได้ซอนนกอกก็ขอบ ขอบคุณหลายๆ ทักทายเพื่อนบ้าน บรรยากาศก็กรุงเทพก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เช้าสวยมาก็เงียบ เฮ็ดงานไปเราก็เย็บผ้าเย็บแพรไป อีกจักพักหนึ่งก็ รดกกไม้ กกไม้กกตอกก็สิย่างออกไปตลาดหากับข้าว บรรยากาศทางไปตลาดพี่น้อง เราสิไปตลาดอยู่เดี๋ยวสิพาย่างไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ อัปเดตเช้าเช้าตื่นขึ้นมาจิบกาแฟ เปิดร้าน เปิดร้านเปิดช่อง จิบกาแฟยามมื้อเช้า สวนหย่อมหน้าบ้านเราอัปเดตสวนหย่อมหน้าบ้านให้เบิ่งนำพี่น้อง ต้นหมากทุเรียนเรา สองปี เป็นตาได้กินอยู่บ่พี่น้อง ภูมิใจเสนอ คันสิเอามาปลูกบ้านเราก็ย้านมันตาย เลี้ยงไว้ซะก่อนเนาะ เลี้ยงไว้ซะก่อนให้มันใหญ่ คันเอาเมือนี่ตายแน่แน่ สิเอาเมือปลูกบ้านเราพู้นล่ะ เนื้อที่เจ็ดไร่นะพี่น้อง บ้านเราสันนกอกมีเนื้อที่อยู่ประมาณเจ็ดไร่สิไป เดี๋ยวหมดภาระ หมดภาระ หนี้สินลูกเต้าเรียนจบก่อนจั่งสิทยอย หาเฮ็ดไร่เฮ็ด สวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนั่นล่ะ ลูกชาวนาเนาะ เบลล่า มีหมาน้อยอยู่ตัวหนึ่ง ลูกสาวเอามาเลี้ยง ตาแพงตาแพงยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา มาปลุกเราเด้พี่น้อง มาปลุกสั่นกระดิ่งคอกริ๊ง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 ให้เราตื่นนะ เห็นบ่เสียงกระดิ่ง สั่นกระดิ่งใส่บ่พอยังมุดเข้าไปในมุ้งไปปลุก ชื่อน้องชื่อเบลล่า เบลล่า <laughs> ทำสะพานลอยให้ข้ามด้วยเหรอ ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป งามสวนหย่อมหน้าบ้านเรา รดน้ำแล้วแล้วก็สิไปย่างพาย่างตลาดต่อเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดศิริเกษมบ้านเรา
ผู้ใดมาขายของผู้ใดมาขายของกับพ่อหนูตายแล้วนะบอก เดี๋ยวอะไรเรื่อง
ห้าหมื่นเงินแรงเท่าไหร่วะ มีสองหมื่นห้าอย่างต่ำ ห้าหมื่นเลยมีสองหมื่นห้าอย่างต่ำอ่ะครึ่งต่อครึ่งนะหลังจากให้ลูกน้องกินแล้วห่อกลับบ้านแล้วอะไร
อันขายของเก่าน้องดาว กบ
กวางตุ้งผักขมมีนะคะพี่ต้องจะไข่ไหม
อือหือ
ผิด
อะไร โอ้แต่งตัวเลิศเลิศ
ตัวเอง ใส่เสื้อผ้าผิด
ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ
วันนี้เขาขอเป็นตัวเองวันหนึ่ง
อะไรจ๊ะ หนึ่งไปทอด คนมาก หลายเติบ บางวันก็ขายของเก่าบางวันก็ขาย <laughs> บะหมี่ ค่ะ <laughs> จ้ะ โอ้รางวัลที่หนึ่ง
ช่องเฉาก๊วยมีนะจ๊ะ
อืม เออว่าแล้วก็ดูไว้ก่อน เมื่อกี้ <laughs> จ้ะ รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อน มีแล้วใจที่ใจชอบมีแล้ว อืม แต่ดูไว้เดี๋ยวเอาตังค์มาซื้อพรุ่งนี้นะ <laughs> เมื่อกี้ไปใส่ใส่หนีพี่เจี๊ยบ จ้า สองใบเหรอพี่ยำหรืออ้าวคือมีคือใบมีใบเดียววะ โอ้ อ่า
เดี๋ยวหลวงพ่อจะกลับบอก
อืมอืมอืม มัน ข้าวที่แล้วเนี่ยมันออกเนาะเนี่ยซองก็ซื้อสองสองข้างหลังทีหลัง เอาซ้ำไปอีกซะบ่นี่ใบเท่าไหร่ ใบละร้อยบ่ อืม
เดี๋ยวเก็บไว้ให้มื้อ
เออแมนแมน มื้ออื่นก็ยังคือเก่านั่นล่ะอืม เอออ่ะลองเบิ่งเออเออเก็บไว้นะ หามันถือโชคสิมาน อ่าเออ ซื้อซื้อกระเป๋าไป เอ่อหลุยส์วิตตองสองใบแสนห้านะ ใบละแสนห้าสองใบก็สามแสนใช่ไหม แล้วได้เงินคืนอีกแสนสี่
จริงเหรอ
สิบสี่บาท <laughs>
มีมีมีขวัญถุงไปด้วย
เออมีขวัญถุงไปด้วยได้ได้คืนไปแสนสี่
อย่างนี้อย่างอย่างนี้ต้องแบบ มีดอกมาให้เรานะเนี่ย
ไปไปพอเอาไปซักแล้วมันลอยขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเก็บซื้อของพี่หยามไว้แล้วนะสิบสี่นะ <laughs> เอาจริงๆเอาเด้อ บอกซื้อซื้อไปสามแสนได้คืนมาแสนสี่ <laughs> ได้คืนมาใบหนึ่ง <laughs> จ้า ซื้อหมูปิ้งกัน
ดีค่ะพี่ทอง
เด็ดค่ะ นี่แหละเอาเลยนะ
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวไหม
เอาจะเอาสิบบาท
กี่ห่อสิบบาท
ใช่
ดูนะคะ
ค่ะ อุดหนุนข้าวเหนียวน้องก่อน บรรยากาศตลาดศิริเกษมเช้าๆแดดร้อนนะแต่คนมาเยอะอยู่นะ ค่ะ
อย่างเดียวนะ ชายเมื่อเอามาให้ จะกินอะไร
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะข้าวเหนียวปิ้ง <laughs>
มีต้มข่าไก่
อืม ทำไมทำถุงใหญ่ยังไม่ได้แบ่ง
อืมข่าไก่ผัดหนังหมู
อ๋อยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัด
มัสมั่น
อืม
อันนี้ก็เตรียมมาทำมันไม้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ไม่ฉันขายไม่ได้เจ็ดร้อยเลย ฉันซื้อทุเรียนแม่เจ็ดร้อยเมื่อวาน ว่ายังไงคะที่รักแหมส่งไปเมียงนอกเมียงนาเลยนะเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบจ้ะ
ข่าไก่
เจ็ดสิบกับห้าสิบ
ขนม ขนมญี่ปุ่น
เอาเหรอ
ข้าวปลาญี่ปุ่น อร่อยที่สุดในย่านนี้
ประเทศอะไรเนี่ยไปประเทศอะไร
<laughs> ค่ะทั่วโลกเลยค่ะ ค่ะ
เห็นถ่ายทุกอาทิตย์เลยไม่เห็นมีใครมาซื้อเลย
<laughs> ตอนนี้โควิดยังยังบินมาไม่ได้สนามบินยังไม่เปิด ทุเรียน โลเท่าไหร่คะ
ร้อยสามสิบจ้ะ
ร้อยสามจ้ะอืม ลูกมันน่ารักนะลูกละโลหรือเปล่าคะเนี่ย
โลกว่า
โลกว่าเนาะจ้ะ
โลร้อยเดียวจ้ะ
ปลูกไว้ต้นหนึ่งที่บ้านได้สองปีแล้วจวนจะได้เอามาขายแล้ว
ที่ไหนอ่ะ
<laughs> ฮะ
ที่ไหน
ปลูกปลูกไว้หน้าบ้าน
อ๋อเดี๋ยวไปเจอมันรากมันลงไปเจอดินดำก็ตาย
อืม ฮะลงไปลงไปดินยังตายอีกเหรอ
ตาย
เหรอค่ะ อ้าว ไม่ได้เรื่องง่ายเลยเนาะ
เออ
จ้ะเข้ากระสิ เดินทางกลับแล้วพี่น้องเดินทางกลับแล้วได้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เก็บบรรยากาศ เช้าๆของเช้าวันเสาร์ ที่ยี่สิบสามเนาะ
เร่ง ให้น้ำมันในตัวมันออก
ไก่ทอดจะแซ่บค่ะพี่น้อง
แต่ผัดทอดของหลายขั้นตอนมีหลายขั้นตอน
เต้าหู้ปลาแอล
เอาเงาะชุบให้
ค่ะ
แท้
ชุบแป้งทอดเงาะ
ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
อร่อยหวาน
ค่ะ โอ้โปรโมทโปรโมทอร่อยหวานค่ะ
ที่นี้ลูกใหญ่ๆราคานี้ถูก
อืม
ที่นี่มีแต่ของถูก
ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ร้อยยี่สิบอ่ะถูก อู้ทุเรียน แพ็คละหนึ่งร้อย แกะเรียบร้อย
เดี๋ยวสามรสใช่ป่ะ อันนี้อะไรมาถูกสีเหรออ่า ว่าแล้วค่ะ
มันขุนศรี มะไฟ มหาชนก ปีนี้มหาชนกถูกเนาะ โลยี่สิบบาทเองยี่สิบยี่สิบห้าเต็มที่
อ้วนดีจัง
อ้วนแล้วเนื้อเยอะไม่รีบ
สองลูก
พอละ
ฮะ
เม็ดรีบมากเลยเม็ดรีบดีมากเลย
ขายผลไม้ด้วยขาย
กะเพราก
ะเพราเนาะอันนี้อันนี้เขาเรียกต้นอะไรจ๊ะเนี่ย สับปะรดอะไรนะ
สับปะรดสี
สับปะรดสีอ่า ป้าเราขายสองแบบพี่น้องขาย ยุคสมัยนี้ก็จะเป็นนั่นคือแล้วพี่น้อง ต้องหาอะไรมาขายควบกัน อู้นี่ตัวนี้น่าสนใจตัวนี้น่าสนใจมากเลยนี่ บอนเนาะ ต้นเท่าไหร่เนี่ยต้นเท่าไหร่ถามนี่
สี่สิบห้าบาท อะไรก็ละหกสิบ
ต้นละหกสิบอือ
ไม่ค่ะไม่เกี่ยว ไม่ค่ะ ไม่ไม่ คนละรสชาติ แต่อร่อยอ่ะ
ต้นนี้เขาปลูกยังไงเขาปักกิ่งใช่ไหม
ใส่ดินก็ได้ใส่กระถางก็ได้ ตัวเองก็เดี๋ยว อะไร ปลูกต้นหนึ่งกินทั้งปี
เอออยากได้อยู่อ่ะ
ลูกกับเหมยกินทั้งปีเลย
แล้วทำไงถึงจะเอากลับบ้านได้อ่ะ
ใส่ถุงแล้วก็หิ้วไป
<laughs> ใส่ถุงแล้วก็หิ้วไปพูดถูกจังเลย
กินได้ทั้งปีเจ้าลูกกับเหมยกินทั้งปีเลย
เออหกสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืมหนูอยากได้อยู่พอดีอ่ะหนูเอาไปดีไหมเนี่ย
วันนั้นยายแถวแถวไหนไม่รู้ว่าแถวนี้ยามาไปสองต้น
เอาไว้ให้หน่อย
แล้วเมื่อไหร่จะมาเอา
พอดีตังค์หมดแล้วเอาไปตังค์ไว้ใช้หนี้เขา
เอาไปก่อนแล้วตังค์ไม่ต้องพูดถึงเอาไปก่อนแล้ววันไหนมาก็เอามาให้
พรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้อะมามาอยู่แล้วแหละ
เอา เอาไป
เอาเอาใส่ถุงให้ที เอาไปปักไว้หน้าบ้านน่ะ
นี่
พอดีอยากได้อยู่ ต้นมอนพี่เนาะเขาอยากเขาเห็นแล้วเขาอยากนี่นี่นี่ จะกินลูกมันนี่นะ ออกลูกให้พอดีเลยนะ
ถูกมากเลย
เหรอเออ
นี่ ความสุขแบบอะไรนี่นี่เขาก็ทำขึ้นมา
อ๋ออัน
ความเขาความสุขมาก
เฮียเฮียแฟนนะใช่ไหม
อ่า
เออ
อ๋ออาหมวยนั่นแหละโหความสุขมากเลยคน
เห็นไหม ทำไปทำมาก็ได้ตังค์แล้วหกสิบบาท
เออแล้ว แล้วเขาทำไปทำมาได้ตังค์แล้ว
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาตังค์ออกมาให้เด้อ
นี่ เออไม่เป็นไร นี่อันนี้เดี๋ยวเขาเอาไว้ตังค์
เออเออเออ
อันนี้เดี๋ยวดำกินได้เลย
ค่ะ
ลูกกับหมวยพอเห็นเขาอาม่าแก่แล้ว
<laughs>
อ่าแก่แล้วก็เก็บ
อาหมวยอาหมวยเล็กนะนะ
อาหมวยเล็กนั่นแหละเขาโหชอบชอบมาก
เออเออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตังค์ออกมาให้จ้ะจ้ะ
จ้า อะไร ได้ค่ะ
เอาแล้วพี่น้องได้ต้น มัดเบอรี่ต้นหนึ่ง ไป จะย่างออกเมื่อละบาทนี่ รถ มาในตลาด รถบักยาวหนึ่งเลี้ยวได้ สามารถมากเลย ไปแล้วพี่น้องเลย ย่างกลับเมื่อเลย เดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว ใส่บาตรหยาดน้ำ หอมปากหอมคอพี่น้องเลย เฮากับจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เสาร์วันเสาร์สวัสดีเสาร์วันเสาร์อีกเทื่อนึง ขอบคุณ เพื่อนๆที่เขามารับชมเนาะ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องซอนนักกอกน้ำเนยเด้อพี่น้องเด้อ เช็ดไปเรื่อยๆ ช่วงโควิดมันมีแนวเฮ็ดนะพี่น้องเนาะขอบ ยังได้ซอนนักกอกก็ขอบคุณขอบอกขอบใจเพื่อนๆ ทุกหมองทุกบอนนะพี่น้องเด้อที่เขามาติดตามช่องซอนนักกอก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องซอนนักกอกน้ำเนยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากๆไปแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ